เรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ้าวหน้าไปจ้า
อ่า เรียบร้อยครับ โชว์หน่อย เฮ้ยโอ้ นี่คุณซื้อหลายคนเลยนะเนี่ย ครับ ไป บูธ11โชว์หน่อย
อีกทีอีกทีค่ะอาจารย์
ครับ
อีกที
ถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวโอถ่ายยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้โอ
ตั้งทอนที่โต๊ะ
เดี๋ยวได้ถ่ายให้โอ
ขอได้เอง รู้สึกความฝันจะเป็นบุญบาง
เฮ้ย ต้องขยันอ่าน
ต้องทำความเข้าใจใช่ไหม
เอาชื่อด้วยเหรอเอาโอแล้วกัน
โอ
อ่าได้เลย
ขอเยอะไปไหมคะ ขอเยอะไปไหม
วันนี้เลยวะเนี่ย ลงวันที่วันไหนเมื่อวานเนี่ย โอเค บ๊ายบายครับ
ไม่ได้ถ่ายนี่นะ